เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม GANG ZUZA เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ จะมาแจก ID Line นะครับ ก็มีคนขอมาอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ผมก็ได้เข้าไปดู เจอคอมเมนต์หนึ่งนะครับ บอกว่าพี่แจก ID Line หน่อยอย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่หรือเพื่อน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาเรียกบางคนเขาก็เรียกว่าพี่บางคนเขาก็เรียกเขาก็ไม่เรียกอะไรเลยนะครับ ช่างหัวแม่ง โอเค ทำวัตถุดิบ โอเคเดี๋ยว ID Line ก็จะทิ้งไว้ ด้านล่างคลิปนะครับ นี่ครับผมอัพตัวนี้3ใน4แล้ว อีกอันนั้น นี่ผมไปลงขายมันอ่ะอันนี้ผมลงขายนี่ก็ลงขายลงขายลงขายหมดเลยอ่ะ บอกตรง เขาบอกว่า skill 2มันจะดีมากก็ผมก็ลองว่าลองจะใช้ดู ลองตี PVP สักตา ในสุดข้าก็ตกหลีก ถ้าได้ยินเสียงเครื่องซักผ้าก็ขออภัยด้วยครับ ผมก็ ซักชุดภาระอยู่นะครับ บอกตรงผมนี่เป็นคนดื้อมากดื้อที่สุด ดื้อรองมาจากคนในห้องก็ได้ครับ ผมนี่ผมโปรหมดเลยเนี่ย นี่ครับหายไปแล้วดี PPP โชว์นะครับ ผมก็ไม่โหดนะครับ ยูนิคอร์นนี่จะทำเป็นสายอัดป้อมนะครับ ผมก็หาของมาอัพให้มันอยู่นะครับแต่ก็ไม่มีของดีๆใส่มันเลยยูนิคอร์น แต่โหยูนิคอร์นโหดด้วย สักตาเดียวก็พอมั้ง ตอนนั้นก็โทรศัพท์ผมได้พังไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้เอาไปซ่อมมา แล้วก็ได้เครื่องใหม่มา แต่ผมชอบเครื่องนี้ โอเค ตีโชว์สักหนึ่งรอบพอมั้ง โปร Ranger ใหม่ก็เดี๋ยวค่อยจะสอนก็แล้วกันเนาะ นี่ครับกิวผมใครจะเข้ามาก็ได้ครับ มันไม่ใช่กิวผมหรอกครับ เป็นกิวของเพื่อนผม ก็เลดลีดกันไป อ้าว ได้รับตั้งเป็นรองหัวหน้าเรียบร้อย สตาร์ออกัสมันตั้งผมเป็นหัวหน้าเนี่ย นี่รอง นี่นะครับผม คนที่สองนี่ครับ นี่ หื่นนะครับ เป็นคนชอบแบบนี้อยู่แล้ว แบบไงวะ เพื่อนผมมันทำแบบนี้กันหมดเลยครับ ตีพีพีตีกิวเลตโชว์ก็ไม่ได้หมด โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจเล็กๆให้กันด้วยนะขอบคุณครับ บ๊ายบายนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า